กับสร้างเชื่อมประจำวัดครับ ทนขนาด หลังนี้เชื่อมผู้เดียวครับ ใกล้แล้วยังสยอตัวสุดท้าย
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่ใกล้แล้วบ่
อืม สุดท้าย
แล้วยัง
แล้วแล้ว เรียบร้อย
เบิ่งล่ะ
อย่าไปใส่ไปใส่มันเหียง ไปใส่มันเหียงบ่ได้จับ
เชื่อมน้ำหน่อยเขามี เป็นจิ้วเลยตัวนี้
ตัวนี้ก็ถือว่าตัวนี้เอาตามเสียตัวนี้ถือ
ซอยสร้าง ประจำในมือนี้
เออก็ให้ไปทางประจำ ทางประจำกับทางไปแต่หุ่น
สร้างเชื่อมมีสองมือนี้
ซอยหัวหน้าทาง
มาซอยหัวหน้าสร้างเพิ่น หัวหน้าสร้างสร้างเพิ่นเนี่ยห่วยเก่งขาสั่นทุดยอดเลยไอ้อยู่บักอันนี้นะมันใส่สุด บ่คือ บ่มีเซฟตี้หยังจักอย่างเลย
อันหนาไปหากองแน่ที่
ครับ
อันหนาหากองแน่
ยกโป้นะ
เออ
ต้องจะโป้ใส่นะ เออเลิกเลิกเดียว
มื้อนี้ สร้าง มีอยู่สองคนครับ มาซอยเชื่อม รุ่นว่าเสมันแล้วก็สิบ่แล้วดอก ใส่ข่าวนี่ โค้งมันค่านี่ คันว่าแม่นมืออื่นพุ่น เฮ็ดแต่มันแล้วแล้วก็ สิได้ เก็บงานต่อ ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สี่ครับเพชรจนหอดคำครับ ครับหอด มันกำลังขึ้นโค้งว่างข่าวได้ซ้ำนี่ครับได้ สองด่านครับ ด่านที่สาม ยังอยู่ สองเซนครับ พ่อแม่พี่น้อง กันมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซอยด้วยครับ เพื่อมีผู้ที่จิตใจใสศรัทธาอยากสิร่วมทำบุญนำครับ เดี๋ยวมืออื่น ต่อไหมครับ สร้างต่อไปอีกครับมืออื่นครับ เดี๋ยวเพื่อนระบาข่าวนะอลิศ ครับ นี่ก็สร้างประจำครับอวยหนามาเพิ่นเบิ่งแน่สร้างอวยหนาแว่นคือบ่ลงนะครับ อ่า ครับผมนี่แหละสร้างเชื่อมประจำวัดครับ เชื่อมตลอดครับ งานฟรีมากแห้งครับ กับการเชื่อมท่าสีนี่ครับ สร้างมั่นครับ เอาหูไปทั่ว
เฮ้ยจับไว้ที่ละ
จับอยู่
นี่
เออ
เออที่จับที่ นั่นแหละ เป็นบ่อนั่น เจ้าก็เว้าไปนำที่
เออ ตัวสุดท้ายพอดี
ตู้เชื่อมบ่อย รายงานหมดเลยเออรายงาน
สร้าง เออสร้าง เฮ้าประจำวัดเลย
เออไอ้ผู้ไทย เพราะว่าเป็น ตู้เชื่อม
ตู้ตู้เชื่อมพอดีครับแต่สร้างก็เฮ็ดดีอยู่
รายงาน
ขออนุโมทนากับพ่อใหญ่ลิสมันกับจอยนนทอง เหล็กสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ขออนุโมทนากับพ่อใหญ่ลิสมันกับจอยนนทอง เสร็จสิ้นในการเชื่อมเหล็ก
บาทหนึ่งบอก
ครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube จอยโนนทองครับ ตอนนี้คือ ไอ้ เฮ็ดว่างข่าวแล้วเบิดแล้วครับที่ยั่งก็แต่เฮ็ดตัดสันหางตะเข้ครับ ก็กติได้ใส่ว่างเครื่องทรายก็สิได้มุ่งแล้วครับบัดนี้ ยังรอแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมสร้างอยู่ด้วยครับผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาก็มาซอยสร้างนำกันได้ครับ
ว่าจังซี่ไหม
ครับขึ้นโค้งหลังคาใส่เวลาอยู่หามือครับว่างสันตะเข้ อกไก่ ข้าว สะยั่ว คือ ใส่เวลาอยู่หามือครับ
นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเจ้ามือนี่เหรอวัน ไหน
มักนำบ่ครับ
เจ้า
ศรัทธานำบ่ครับคัน มักคันศรัทธานำก็ ซอยกดไลค์ กดแชร์ให้ผู้บ่ ฮู้ให้เขาได้ฮู้ให้ได้เห็นเพื่อเขาอยากสิทำบุญ นำ และเพื่อเป็นกำลังใจก็ซอยกดติดตาม ให้กับจอยโนนทองนี่เด้อครับ ว่าสิเป็นจังได อีกโดนปานใดสิแล้วครับ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ที่เบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้ก็ ทั้ง เอฟ ซี ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนให้พ่อพอได้ความสุขความเจริญ คิดได้ก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนา ปลอดพยาธิโรคาอโรคยาปรามาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงมาเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับกราบสวัสดีครับ